แต่ที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมที่ฝาท่อตกหรืออะไรเงี้ย
อืมไม่ ก็ไม่เกิดนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะมีแบบคนมากลับรถแล้วก็จะมาโดนแล้วมันก็แตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าง เหตุการณ์ที่แบบว่ามีคนตกลงไปแบบเมื่อวานเนี้ยไม่มีค่ะไม่เคยมี
เคยมีแต่รถตก
เคยมีแต่รถตกอย่างเงี้ยค่ะ
เทศบาลเขาบอกไหมเขาจะรับผิดชอบน้องเขายังไงบ้าง
เขาก็รับผิดชอบค่ะเทศบาลก็มาถามอยู่เหมือนกันค่ะติดต่อแต่ทีนี้ว่าทางร้านคือ
ยังหาตัวไม่เจอ
ติดต่อ น้องเขาไม่ได้ค่ะที่เป็นลูกค้าร้านเค้กอะเพราะว่าเข้ามากัน3 คนแต่ไม่รู้ว่า คนไหนที่โทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงชุลมุนแบบช่วงเย็นด้วยอะค่ะก็เลยยังหาเบอร์น้องเขาไม่เจอเลยค่ะยังติดต่อไม่ได้แต่ว่าคุณจอมก็ ฝากบอกข่าวไปด้วยนะคะถ้าน้องดูข่าวอยู่หรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือให้ติดต่อมาทางเพจร้านเค้กคุณจ่อมก็ได้นะคะเพราะว่าทางเทศบาลเขาจะฝากขอโทษด้วยอะค่ะ <laughs> แล้วทางร้านคุณจ่อมก็เป็นห่วงลูกค้าเหมือนกันค่ะพอดีเมื่อวานก็ยุ่งๆอยู่ก็เลยแบบไม่ได้อยู่ที่ร้าน <laughs> ไปแถววัดพิมพ์มาเพราะว่าจะเปิดอีกสาขาหนึ่งสาขา3อะค่ะก็เลยไม่ได้อยู่แต่ว่าคือเพื่อนเป็นคนที่ว่ามาช่วยอะค่ะมาช่วยคนที่ตกท่อเนี่ยค่ะแล้วก็ลูกชายมาช่วย นั่นแหละค่ะก็ช่วยทำแผลช่วยพาไปล้างตัวแล้วก็ทำแผลแล้วก็ถามน้องเขาว่าน้องเขาจะไปโรงพยาบาลไหมจะไปส่งแต่น้องเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็เลยไม่ได้ตามอีกเลยค่ะนั่นแหละค่ะฝากให้น้องเขาหายไวๆนะคะ ค่ะ นะคะ
ท่อเนี่ยอยู่ในสภาพที่ว่าแตกเก่าหรือว่าชำรุดมานานอย่างนั้น
ท่อ ตรงฝาท่อระบายเนี่ยคือถ้าปกติอ่ะมันดูปกตินะคะก็ไม่ได้ว่ามันจะชำรุดหรือว่ามีรอยแบบ แตกร้าวอะไรเยอะอะค่ะ แต่ก็คือแบบอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่แบบ คนใช้งานเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงที่
ใหญ่ด้วย
เออ ช่วง <laughs> เห็นบอกว่าน้องเขาตัว
อ้วน อ้วนล่ำมาก
โอ้ก็คือฝาท่อไม่ได้มีร่องรอยการแตกเลยเหรอ
อ้วนๆนิดนึง ใช่ค่ะไม่มี
ไม่มีครับพอเขาลงจากรถมาเนี่ยผู้หญิงก็เลยอ้อมมางูนผู้ชายก็ลงมางี้พอเหยียบปุ๊บก็ตกลงไปเลย
ก็ก้าวลงมา อ่า <laughs> ค่ะ
ก็คือหน้าเรียบๆนี่เลยใช่ไหม
ฮะ
ท่อหน้าเรียบๆไม่มีรอยหลุมอะไรเลยใช่ไหม
หน้าก็จะเป็นอย่างนู้นนะคะจะเป็น
นี่ครับเป็นสภาพเดียวกับอันนู้น
เก่าๆแบบนู้นนะคะ
อ๋อสภาพเดียวกับนู้นนะ
เลย
ค่ะ
ก็คือสภาพดีไม่น่าจะผุบลงไปได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วครับ
เขาทำไว้แล้วเขาก็เอา
อ๋อ
ทำไปสำหรับรอเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
มาใส่
อ๋อถึงเวลายกเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับรอ
จ้า
อ๋อ
สมมติปุ๊บเขาก็ยกมาเปลี่ยนเลยเพราะเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ที่หยุด
อ่าใช
แล้วพอวันนี้วันจันทร์นะก็มาเปลี่ยนเลย
่ ใช่ค่ะ
แต่เทศบาลเนี่ยเทศบาลเขาทำรอเอาไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
รอเพื่อทยอยไล่เปลี่ยนเรื่อย
เทศบาลก็มาดูค่ะมาดูก็คือแบบพี่เขาก็ มาตามงานดูเหมือนกันค่ะว่าเออคนเจ็บ เจ็บแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เผอิญว่ามันติดต่อน้องเขาไม่ได้อะค่ะ
อืม
ค่ะเขาก็เป็นห่วงค่ะทางเทศบาลก็ดีมากๆก็คือเมื่อวานเป็นวันหยุดทำการด้วยเนาะพูดถึงอ่ะ
วันอาทิตย์แล้วประมาณ4 โมงกว่า
ใช่ค่ะ นั่นแหละ
อยากให้ทำให้แข็งแรงกว่านี้ไหม
ก็เมื่อเช้า 9 โมงก็คือแบบเขาก็มาทำให้อย่างมาตรฐานเลยค่ะ
อันนี้เชื่อว่าจะแข็งแรงไหมหรือว่าจะผุอีกไหม
อันนี้น่าจะแข็งแรงกว่าเดิมค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบโครงเหล็กใช่
แข็งแรง อันนี้เป็นขอบเหล็กด้วย ขอบเหล็กด้วย
อ๋ออันเดิมไม่มีเหล็กใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เก่าตัวเก่ามันจะเป็นเหล็กด้านในอย่างเดียวอ่ะเป็นเหล็กเป็นเส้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 น
อ่าฮะก็จะวางเข้าไปเนาะอ่า
โอ้มันชอบขึ้นมากลับรถเนี่ยเหรอ
ไม่ค่ะก็คือเป็นมอไซค์ช่วงรถติดอะค่ะบางที ช่วงเด็กนักเรียนเลิกเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือรถติดมอไซค์ก็จะขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือจะขึ้นเลาะฟุตบาทเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วฟุตบาทบ้างแล้วก็เออก็บางทีลูกค้าก็มาจอดหน้าร้านเขาก็ต้องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกลายเป็นใช้ประโยชน์กันเยอะเหมือนกันนะคะก็แต่เราก็ไม่รู้เนาะว่า <laughs> มันจะผุมันจะพังแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทางเทศบาลอะเขาก็รับผิดชอบตรงที่แบบว่าพอเช้ามาเขามาเปลี่ยนให้อย่างไวเลยค่ะเพราะว่าอย่างคุณจอมก็เอาให้เด็กๆเอาตะแกรงมา วางไว้เผื่อกลัวมืดๆแล้วคนจะตกลงไปอีก เพราะว่าที่นี่คนเยอะค่ะคนสัญจรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเขตชุมชนน่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ลูกค้าจะจอดหน้าร้านเนี่ยตรงเนี้ยจะเต็มหมดเลยค่ะแล้วถ้าลูกค้ามารับเค้กหรือว่าลูกค้ามาซื้อเค้กเนี่ยเขาก็จะจอดหน้าร้านคือตรงไหนว่างเขาก็จะจอดเพราะตรงนี้มันเป็นเขตขาวดำคือจอดได้ค่ะถ้าเลยจากตรงนี้ไปก็เป็นเส้นแดงขาวแดงก็ห้ามจอด
ก็ประมาณ10 กว่าเมตรเนาะหน้าร้าน
ค่ะ อะไรนะคะ
จุดที่ตกกับหน้าร้านห่างประมาณ10 กว่าเมตรใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะห่างไม่เยอะค่ะเพราะว่าแบบพอเขาจอดลงมาก็น้องเขาก็ก้าวขาลงมาแล้วก็เดินแค่ก้าวเดียวเองก็คือก็อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะก็คือร่วงลงไปเลยทั้งตัวค่ะ
เออเขาตกไปนานไหมใช้เวลานาน
ตกไปพักนึงอะค่ะเพราะว่าน้องเขาอะมากัน3 คนแต่คนขับรถอะยังไม่ได้ลงมาแล้วก็ลงมาแค่คนฝั่งทางเนี้ย2 คนแล้วก็พอตกลงไปก็ที่ร้านอะนั่งอยู่หน้าร้านกันก็ไปช่วยเลยอะค่ะพอไปช่วยสักพักหนึ่งก็เอาบันไดมาก็มาช่วยกันขึ้นก็กระมุมกระแมมกันหมดเลยค่ะน้องเขาก็น่าจะเจ็บเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเส้นลวดอะเนาะเส้นลวดเส้นแบบมันปูนมันแตกอะแล้วมันเป็นเฉพาะตัวค่ะ ก็คือลงไปเฉพาะตัวแบบอย่างนี้เลยอะลงไปปุ๊บเลย
ถึง10 นาทีไหมที่อยู่ในนั้น
ถึง10 นาทีไหมพี่บอยถึง10 นาทีไหมคะที่คนลงไปอะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงพอเขา
เขาลงจากรถมาถึงเราก้าวลงไปเขาหมุนซ้ายนิดเดียวแล้วก็พุบลงไปเลย
เอออยู่ในท่อนานไหม
มาแล้ว เขารออยู่ตรงในหลุมนานไหมกว่าเราจะเอา
ก็ประมาณ5 นาทีได้เพราะว่าวิ่งเข้าหาหลังร้าน
5-6 นาทีค่ะ จ้ะ
ไปเอาบันไดมาเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากแล้วก็
ก็ <laughs>
คงดึงขึ้นไม่ไหวแน่
อ่าฮะ
ก็บันไดพาดลงไปในอ่างในท่อ
อือฮึ
แล้วปีนขึ้นมาแล้วก็ ดูเรื่องกระเป๋าโทรศัพท์เขาว่ามันยังอยู่ไหมอยู่กับตัวเขาไหมอะไร
แล้วก็ไปล้างที่หลังร้านนะคะ
ก็ไปล้างอาบน้ำที่หลังร้าน
<laughs> อาบน้ำล้างตัวแล้วก็มาทำแผลที่หลังร้านนั่นแหละค่ะ
เราทำแผลให้คุณจับทำแผลให้หรือว่า
คะ
ทำแผลให้กู้ภัยทำแผลหรือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามีนันทำแผลให้ใช่ไหมใช่ค่ะเพราะลูกชายเป็นกู้ภัยอยู่ค่ะนะคะเป็นกู้ภัยก็มีอุปกรณ์ล้างทำแผลให้พอทำแผลให้น้องเขาพอเขารับเคสเขาก็ขึ้นรถไปเลยบอกว่าชวนไปโรงพยาบาลไหมไปส่งโรงพยาบาลไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
เขาที่ดูเขาเปิดข่าวให้ดูมันจะมีแค่ตรงเนี้ย
ช่วงขา
ช่วงขาที่ถือว่าปูนนิดเดียว
อ๋อแค่ประมาณหน้าขาเข่าเนี่ย
ใช่หน้าขานิดเดียวเป็นแค่แดงๆนิดเดียว
แค่นะคะ อ๋อไม่มีแผลลึก
เขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ไม่มีแตกไม่มีอะไร
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหมไม่ได้
ไม่ได้ไป
เขาไม่ตัวเขาไม่ไป
<laughs> ตัวเขาไม่ไปถามอยู่แต่ว่าน้องเขาบอกว่าไม่เป็นอะไรมากไม่ไปเขาว่าอย่างนี้ นั่นแหละค่ะ
เนาะ
ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับนั่งในเนี้ยโซฟาสีชมพูนี้
ครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับ
แล้วก็พอดีหันไม่เห็นพอดีน้องผู้หญิงก็กำลังวิ่งตะโกนมาว่ามีคนตกท่อพอดีก็หันออกไปเห็นพอดีแล้วผมก็ คุยออกไปแล้วแล้วก็วิ่งเข้าไปหลังบ้านก่อนไปตามคนที่ตัวใหญ่น้องเขามาเที่ยว แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึง ให้เอาบันไดออกมา บันไดมาเพราะว่าดูแล้วมันดึงเขาไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้บันไดลงไปช่วยเขา
ก็ ตื่นเต้นไหมเห็นหรือว่ายังไงตกใจไหมหรือว่า
ก็ต้องอย่างแรกคือต้องวิ่งหาคนมาช่วยเขาขึ้นมาก่อนน่ะเพราะว่าเบื้องต้นมันคือว่ามันลึกด้วย พอเขาลงไปนี่หัวเขาจะเสมอขอบปูนเลย ครับ
แต่เขาก็โวยวายไหมร้องไหม
ไม่ครับไม่ครับ